Ready? Right. On the floor. If oh, no, no. hold <laughs> If you're a criminal, kill on the floor. Mm -hmm. if, if you're a criminal. Crim, criminal. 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 Yes. Criminal. Yes. Don't stop. Keep it moving. Put. Rest. Rest. โ a นไงผ tear เท the floor ถ้าเธอมป็สัตเธอก็ฉีกพื้นทำลายพื้นไปเลย break a sweat on the floor break a sweat ก็คือให้เหงื่อหอบบนฟลอร์นะคะแยกบนกำลัง work the floor to work the floor ก็แปลว่าเต้นใช้พื้นที่นะใช้พื้นที่ไม่หมดจด บราซิลบราซิลมาร็อกโกลันดนทูงอิมิซาทำไมเขาถึงเลือกสามประเทศสามเมืองนี้เพราะเป็นเมืองแห่งความสันเทอ่บราซิล คลออลเคลื่อนและดอกบ o ฟก็คือถ้าคุณถ้าคุณเป็นนักโทษอะคุณเป็นเป็นคนทัดคนคนฆาคนอะนออลคุณฆากฆ่าตะกรอยโดย้าคุณเป็นฆาตกรอยามดหมัรู้เลยถ้าคุณเป็นโจรก็เอนไปถ้าคุณเป็นโจรก็ไปช่วยให้แล้วคุณจะทำอะไรก็ํำเลยตอนนั้นอะบนฟลอร์เนี่ยคือคือเวทีของคุณที่จะเพราะฉะนั้นในเนียม่พูด ¡Gracias!